สวัสดีครับผมพบกับผมนายปอนปันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Minecraft ISMP นะครับ ถึงตอนนี้ map จะไม่ใช่ ISMP ก็ตาม เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาแกล้งคนนะกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแกล้งคนนะครับ ตอนนี้ช่องเรานะครับ มีผู้ติดตามถึง สองหมื่น Subscribe แล้วนะครับ เย้ ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ จริงๆก็คิดแล้วว่าเราต้องมาถึงจุดนี้ได้สักวันหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามากด sub กันมากๆนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวขอบคุณ fan art ไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ ที่ วาดมาให้นะครับ ถึงจะมีไม่กี่รูปก็ตามนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้นะครับทางช่องเราฉลอง สองหมื่น sub นะครับ ในการแจกรูปนะครับสำหรับ Membership นะครับ คนที่เป็น Member สามารถดาวน์โหลดรูปนะครับ หรือไม่ใช่ดาวน์โหลดรูป สามารถติดต่อรับรูปได้ที่ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดให้นะครับสำหรับ member นะครับ ตั้งแต่ยศน้องแกะขึ้นไปนะครับ หรือยศ สามสิบห้า บาทขึ้นไปนะครับ โดยที่รูปนี้จะไม่สามารถ เอาไป สามารถเอาไปใช้หรือดับทับได้นะครับ เพราะว่ามันจะติดทางลิขสิทธิ์ของทางผมนะครับ ก็สามารถเอาไปตั้งได้แค่ตั้งจอโทรศัพท์จอคอมพิวเตอร์ได้นะครับผม โอเค ก็หมดหมดเรื่องหมดเรื่องอันนี้ละโอเค เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องในการไปแกล้งคนในเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราได้สร้าง Qr Code ไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองลองสแกนดูนะครับว่ามันคืออะไร นะฮะสำหรับคนที่สแกนดูแล้วนะครับ โอเคสำหรับคนที่สแกนดูแล้วนะครับ ก็จะรู้นะครับมันคืออะไร มันคือมีมนะ <laughs> มันคือมีม แต่ว่าเราจะเอาเจ้าแผนที่เนี้ย ไปไว้ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะไปแกล้งคนในเซิร์ฟกัน แล้วก็บอกว่าอันนี้คือ Qr Code Y เสียงเด็กแว้น <laughs> โอเคเอาใหม่ มันคือ Qr Code ดาวน์โหลดรูป สองหมื่น sub นะครับผมแบบฉลองนะครับ เดี๋ยวจะให้คนในเซิร์ฟลองสแกนดูนะครับ ปาปาเดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างกันก่อนนะครับผม ไปไปไป สวัสดีนะครับ ก็ ตอนนี้ <laughs> คือก็คือมันใช้เวลาทำหลายวันจัดๆเลยนะครับ ก็ นะครับ ก็เดี๋ยวคือเราสร้างเสร็จแล้ว นี่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป แกล้งคนในเซิร์ฟกันนะครับ ไปครับ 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 ไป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  แต่เดี๋ยวนะ ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่กันในเซิร์ฟเลยอ่ะ เดี๋ยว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 เราเตรียมการอะไรเสร็จเดี๋ยวเราไปเรียกคนมาอีกทีนึงแล้วกัน โอเค นะครับ เราก็มา spawn กลางแล้ว เดี๋ยวเราแปะตรงตรงไหนดี แปะตรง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 ไหนดีให้มันดูแบบ แปะตรงนี้แล้วกันแปะตรงแถวๆนี้แถวนี้แถวนี้ แถวนี้แล้วกัน เอาเป็นบล็อกไม้นี่แหละ อืม เอ้ยมี item frame ใครไม่รู้ติดไปด้วย ขอยืมนะครับ ความจริงมันควรอยู่สูงนะเนี่ย อืม แล้วก็แปะว่า รับรูปแป๊บนึง รับรูป ฉลอง สองศูนย์เค ช่อง ปอนปัญ ฮ่าฮ่า ได้ละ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรา เฮ้ยบอสนิติอยู่ อยู่สักที่อ่ะอยู่สักที่ หาก่อน จะได้เสียงคนแก่นะ ฮัลโหลหมออยู่แถวนี้เปล่า ไม่อยู่แฮะ หมอไม่อยู่แถวเนี้ยเซ็งเซ็งเซ็ง เดี๋ยวไปเรียกหมอบอสกันไปเรียกหมอบอสมาก่อน หมอ หมอหมอมิด้วยนะหอมิด้วยนะหมอ อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ โอ้ยมี skeleton ตะ เอ้า หมอเขาไม่อยู่เหรอ เดี๋ยวไปเรียกไอ้นุ้ยก็ได้นุ้ยอยู่ในน่าจะอยู่ในดิส อ่ะอยู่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  ฮัลโหล
ได้ยินครับ
โฟกทำอะไรอยู่
ฮัลโหล
ฮัลโหลทำอะไรอยู่
เอ่อต่อกันดั้มครับ
โฟกว่างว่ามา spawn กลางหน่อยจะให้เช็ครูปเลยนิดนึง
อ๋อได้เลย
เปิดเสียงโทรศัพท์ด้วยอยากรู้ว่ารูปมันมีเสียงหรือเปล่า
ฮะ
รูปไง มันเป็นไฟล์รูปที่มีเสียง
อ๋อ
เปิดโทรเสียงโทรศัพท์ด้วยนุ้ยนุ้ยมาด้วยนุ้ยมาด้วย
จำเป็นเหรอ
อืมงั้นงั้นให้ฟุกมาก่อนแต่จะเช็คไม่รู้มันไม่รู้เป็นทุกเครื่องหรือเปล่าไง ให้ให้เดี๋ยวให้ฟุกมาก่อนให้ฟุกมาก่อนฟุกฟุกมาข้างล่างหน่อยมาข้างล่างหน่อย มาดิสข้างล่างหน่อย
ได้
<laughs> เออฟุก
ฮะ
มาหน่อยมาหน่อย spawn กลาง spawn กลาง มันเป็น คิว อาร์ code อะอยากรู้ว่าไอ้รูปเนี้ยมันจะมีไอ้นี่หรือเปล่ามันเป็นรูปฉลองสองหมื่น sub อะ
อ๋อ
เพราะมันจะมีเพลงด้วยอะอยากรู้ว่ามันขึ้นหรือเปล่า
กำลัง
กำลังบินมา
ใช่ใช่
นึกว่าแบบกำลังต่อกันดั้มอยู่ความพระ
เออไม่ไปละต่อกันดั้มละ
เอาเอามาก่อนมาก่อน มาต่อกันดั้มที่นี่ก็ได้
แป๊บหนึ่งโอ้
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมีคนวิ่งมาไม่ปิดไมค์ด้วย <laughs> โคตรเท่
เอ้าลืมเหรอ
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองสแกน
อ่ะ
คิว อาร์ code หน่อยใช้โทรศัพท์อะสแกนเอา
สแกนเหรอ
เออ
โอ้ my god สแกนติดไหมเนี่ย
ลองดิไม่รู้เหมือนกันว่าติดหรือเปล่าก็เลยให้มาลองนี่ไง
เอ่ออ่ะ ผมจะใช้สิ่งที่เรียกว่า Google Lens
อยากรู้ว่าเสียงโทรศัพท์มันจะเข้าไมค์หรือเปล่าด้วย
อ่ะต้อง เอาหน้าตรงอ่ะ
อ่าอ่าลองดิ
ใกล้ใกล้ใกล้ถอยหน่อย จึ๊บ เฮ้ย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 
เมื่อกี้ไม่ได้เสียง
ทันไหม โอ้ยอะไรนี่
ได้ใช่ไหม
ได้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 
ได้ เอ้ยเดี๋ยวไปเรียกไอ้นุ้ยมาดีกว่าไปเรียกไอ้นุ้ยจูจูนะอย่าบอกมัน
โอเคโอเค
เพื่อนนุ้ยเพื่อนนุ้ยมาลองให้หน่อยเผื่อมันไม่ติดทุกเครื่อง
โอเคแป๊บ
อยู่สปาวกลางนะเพื่อนนุ้ย
On my way
โอ้ไม่เว้ยเฮ้ยพอยอิงมาว่ะพอยอิงพอยปิ้งย่างพอยอิงปิ้งย่างติดกาย่างปิ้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 ง อันนี้อะไรร้านอะไรอ่ะร้านขายอเมทิส กับสลาม
ใช่
เฮ้ยสลามขายออกด้วยว่ะ
สลามเป็นรูปนะฮะ
อะไรวะวิ่งวิ่งด้วยความเร็วอ่ะ
เดี๋ยว ซื้อตัวเอง
เอ้ยพออิงปิ้งย่างตีลังกาย่างปิ้ง หึ โอ้ เดี๋ยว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 ทำไมมันใส่หัวนั้นมาวะ วันนี้เร็ว
พอดีไปแต่งหน้ามามีอะไร
โอ้โห ย้อมผมร้านไหนย้อมผมร้านไหน
<laughs>
เดี๋ยวนะร้านร้านนี้เขามีต่อเข่าให้ด้วยเหรอ
<laughs>
เนี่ยเนี่ยสแกนให้หน่อย
อะไรอ่ะ
มันเป็นรูปฉลองที่แบบว่ามีเสียงอะ
อืม
เอ๊ะ
เซอร์วิส
เอ๊ะ
แบบ
เอ้ย
มึงเปิดโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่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 อยากรู้ว่าเสียงมันเข้าไหมเปล่า
ทำอะไรกันวะ
โอ้ยเสียงเข้าไมค์เหรอแสดงว่าต้องเป็นคำพูดแบบอเลกาโตมินากามัตเน
เออ ใช่น่าจะอะไรประมาณนั้นประมาณนั้นแหละประมาณนั้นประมาณนั้น
่
นี่นะ
พ่อมึง
ทันเลย
พ่อมึง
เอ้า
ไหน
ไหน
กูไม่มีหลอก ยี่สิบเค ฉลองอ่ะกูมีแต่ ลิโล
แล้วมันหนีไปเลยอ่ะ
Yeah, you got big robo.
ตื้อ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  นี่คนอื่นสแกนไม่ได้
หน้ากูสั่นเลยเมื่อกี้
ไปละเอาไว้เอาไว้เอาไว้นี่คนอื่น เอาไว้แกล้งคนอื่นเผื่อคนอื่นมันไม่รู้ เฮ้ย ไอ้ลุงเบสไม่อยู่ ใช่ลุงเบสไม่อยู่ในเซิร์ฟด้วย ไปละ
รู้มึงรู้ไหมใครซื้อสลามไปอ่ะกูเอง
ไปละไปละบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายฟังลิกโลสนุกนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ว่า ป่วย ชีวิตดีๆที่ลงตัว
โอ้ย ไม่พ่อยไม่
ไอ้เหี้ยทำไมอเล็กโดนเรียกเฉยเลย
ไอ้พ่อยหยุด
ไม่ขโมย ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์ไง
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับก็ ก็แกล้งได้แค่สองคนนะครับเพราะว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยว่างกันในเซิร์ฟเวอร์คนไม่ค่อยว่างกันหรือก็ไปทำกิจกรรมของตัวเองหมดนะครับก็เราก็ได้แค่นี้แหละครับเราก็แกล้งแค่นี้พอแล้วกันนะฮะแกล้งแค่นี้แหละ นะครับ นะครับนะครับแล้วก็พวกของใหญ่ๆเดี๋ยวเราจะสร้างทีนึงนะครับไว้ที่หลังแล้วกันผมขอบอกอีกทีนึงนะขอบคุณสำหรับ สองหมื่น sub นะครับ เดี๋ยวประมาณ สามหมื่น เดี๋ยวจะมีแจกรูปอย่างนี้อีกนะครับแจกรูปอะไรอย่างนี้อีกนะครับตอน สามหมื่น sub ก็สำหรับ member เท่านั้นนะครับที่จะแจกเป็นรูปตั้งหน้าจอโทรศัพท์กับจอคอมนะครับถ้าใครอยากได้ก็กดสมัคร member เข้ามานะครับแล้วก็ทักมาทางผมนะครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขการใช้งานรูปอยู่นะครับอ่านให้ครบด้วยแล้วกันนะครับเพราะถ้าทำผิดขึ้นมา อาจโดนเล่นได้นะครับก็เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมไปครับบ๊ายบาย ไวไวไวเกือบตก บ๊ายบายเย้